วิธีแก้ความอายที่ไม่กล้าคุยกับฝอ ถ้าใครอยากเป็นสายฝอฟังทางนี้ วิธีที่จะแก้ความอายเนี่ย จันถามกับคนที่นี่เลยนะ อันนี้คือการบ้านที่จันไปหามาให้สำหรับแฟนเพจที่ถามจันนะคะว่าอายไม่กล้าพูดกับฝอนี่ทำยังไง อันนี้จันก็ไปถามเขาเลยว่ามีแฟนเพจนะ ไม่กล้าคุยกับฝอ แต่อยากเดทอยากหาคู่ชาวต่างชาติ ชาวอเมริกันอะไรเงี้ย แล้วจันก็ได้คำตอบมาก็คือ 3 วิธี ก็คือ 1 อย่าอาย ท่องไว้เลยคือด้านได้อายอด ถ้าคุณยิ่งอาย คุณก็จะหยุดแค่ตรงนั้น 2 คืออย่ากลัว ข้อ 1 ก็คืออย่าอายนะคะ Don't be shy Don't be shy ก็คืออย่าอาย วิธีแก้ก็คือ คุยกับเขาเลย อย่าอาย อายไปทำไม เรามีของดีในตัว เราพูดภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษา เขาพูดแค่ได้หนึ่งภาษาเอง เรามีของดีนะ ข้อที่ 2 คือ อย่ากลัว อันเนี้ยยิ่งกลัวนะ เราจะยิ่งห่างไกลจากโอกาส ถ้าเราขจัดความกลัวได้ เราจะยิ่งเข้าใกล้โอกาส อันนี้เชื่อจัน เพราะว่าจันเป็นคนขี้กลัว ขี้ขลาด สารพัดขี้ ตราบใดที่เราขจัดความกลัวได้ เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น จันมั่นใจนะ ว่าทุกคน ผู้หญิงไทยหรือคนอื่น ที่จะไม่ได้พูดถึง เขามีของดีกันทั้งนั้น แต่ไม่มีความมั่นใจ วันนี้จันอยากให้กำลังใจ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทยนะคะ เพราะว่าจันอยู่ที่นี่ แล้วเกือบ 20 ปีแล้วจันเห็นเยอะ แล้วพอจันโสดแบบไม่ได้ตั้งใจก็คือสามีเสียชีวิต 2 ปีที่ผ่านมา จันก็เริ่มเข้าวงการ dating หาคู่ จันคิดว่าจันอยู่คนเดียวไม่ได้ จันอยู่คนเดียวแล้วจันรู้สึกหดหู่เหงา ยิ่งอยู่ต่างประเทศด้วย จันก็เลยลองหาใครสักคนเข้ามาในชีวิต อันนี้คืออยากเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากให้ทุกคน don't give up อันนี้ข้อที่3คือ don't give up ก็คืออย่ายอมแพ้ และอันนี้เป็นคำตอบที่จันถามคนที่นี่นะคะว่าวิธีแก้ความอายนี้ทำไง เขาก็ให้คำตอบนี้มา ก็คือ3ข้อ ก็คือ don't be shy ข้อที่2ก็คือ don't be afraid ข้อที่3คือ don't give up ก็คืออย่ากลัว อย่าอาย อย่ายอมแพ้ keep trying keep trying ก็คือพยายามต่อไปอ่ะ คือคุณตั้งเป้าหมายเลย 3 เดือน ลองดูสิ ฉันจะหาฝอ ฉันจะโฟกัสแค่ฝอ ฉันจะไม่ทำอะไร ฉันจะโฟกัสแค่ฝอเท่านั้น ไม่ได้ให้มันรู้ไป หรือมันอาจจะยังไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไร ให้ถือว่าเป็นบทเรียน แล้วก็หาต่อไปก็คือ keep trying.